สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมช่องนายเทิงพระเครื่องนะครับผม ก็มาพบเจอกัน เป็นประจำนะครับผมอาทิตย์ละครั้งนะเพื่อนก็ ประมาณวันไม่เสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับผม2วันก็ อาทิตย์หนึ่งก็มาร่วมศึกษา แล้วก็แนวทางในการเช่าหาบูชาในคลิปนั้นๆนั้นเพื่อนนะซึ่งพระส่วนมากที่ผมจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับผมจะ คอนเซปต์ของผมก็คือว่าพระหลักร้อยอยู่แล้วเพื่อนพระหลักร้อยหลักพันนะเพื่อน ผมซึ่งราคานี้ผมก็ คือว่าเวลาเพื่อนไปเช่าหาหรือว่าเช่าหาจากผมหรือว่า ดูจากคลิปผมแล้วไปเช่าที่อื่นอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อนเพราะว่าการที่เราจะหาพระดีๆถูกๆแล้วก็พระแท้ด้วยมันก็ยากนะเพื่อนนะบางทีเราก็ไม่มีความรู้เลยสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย พอทีนี้ เพื่อนๆจะเช่าหาก็มารับชม ว่างเว้นจากงานการวันอาทิตย์ก็เปิดช่องนายเทิงพระเครื่องรับชม ผมมีแบ่งปันอยู่แล้วเพื่อนผมมีแบ่งปันพระให้ทุกคลิปผมมีแบ่งปันให้เรื่อยวันนี้ก็ไม่เสียเวลาก็ไปเลยนะเพื่อนวันนี้ก็มาหลวงพ่อรวยนะเพื่อนมาวันนี้มาที่หลวงพ่อรวยนะก็เป็นพระผงที่ว่าทำแจกทหารนะเพื่อนนะ ก็ไปรับชมดูเลยนะครับเพื่อนก็ไปง่ายเลยนะเพื่อนนะนี่นะครับเพื่อน สไตล์นายเทิงไม่ต้องพิธีพิถันเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนสามารถ นำข้อมูลตรงนี้ ไม่มากก็น้อยนั่นเพื่อนนะไม่มากก็น้อยนั่นเพื่อนก็จะได้ ไปเจอตามแผงตามตลาดหรือว่า ไปเจอที่บ้านหรือว่าบางท่านก็มีอยู่แล้วที่บ้านนั้นเพื่อนนะก็ จะได้นำมา เช่าหาบูชาบางท่านก็เอามาขึ้นคอได้อะไรนั้นเพื่อนนะเพราะว่าเป็นพระที่ว่า เป็นหลวงพ่อรวยท่านปลุกเสกให้นั้นเพื่อนนะ ก็เป็นล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนั่นเพื่อนนะล้อพิมพ์หลวงพ่อปานหลวงพ่อปานขี่ไก่นั่นเพื่อนนะก็คือว่าเดี๋ยวอันนี้ประวัติการสร้างก็ชัดเจนนั่นเพื่อนนะแล้วก็ จำนวนการสร้างก็เยอะพอสมควรนั่นเพื่อนเพราะฉะนั้น การที่ว่าเราจะเช่าหาบูชาผมว่าก็เป็นอะไรที่ว่าดีไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนั่นเพื่อนนะรุ่นนี้นั่นเพื่อนนะ พิมพ์ขี่ไก่นี่นั่นเพื่อนนะ ก็ไม่ต้องลงกล้องนั่นเพื่อนนะคือว่าพระรุ่นนี้ ทำแจกทหารนั่นเพื่อนนะเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือว่าแจกทหารภาค4นั่นเพื่อนนะภาค4ม 1,200ม 1,400นั่นเพื่อนนะถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะ ทำหลวงพ่อรวยอธิษฐานจิตแจกทหารเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ทหารภาค4นั่นเพื่อนนะม.1200 ม.1400นั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนนะประวัติการสร้างก็มี คร่าวๆนะเข้าใจง่ายนั่นเพื่อนนะก็ ทหารก็คือว่าจะไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่าจะเป็นไม่ว่า ในหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหรือว่ากองพันหนึ่งกองร้อยหนึ่งหรือว่าจะไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะไปในภารกิจทหารเรือทหารอากาศทหารบก ก็จะหาเกจิส่วนมากในปีนั้นๆที่ว่าเกจิที่ว่าดังๆเพื่อนสังเกตได้เลย ทหารจะไปขอให้สร้าง วัตถุมงคลเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจแล้วก็พระ มีพระติดตัวไป ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะไปปฏิบัติลงไปในภาคใต้3จังหวัดชายแดนหรือว่าภารกิจต่างๆที่ได้รับคำสั่งอันนี้ก็เป็น เรื่องของกำลังพลของทหารนั่นเพื่อนนะในปี57หลวงพ่อรวยก็ดังมากนะเพื่อนนะภาค4ก็ได้ขออนุญาตให้หลวงพ่อกวยขออภัยครับหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับวัดตะโก อยุธยานั้นเพื่อนนะก็ได้ จัดสร้างเป็น พิมพ์เป็นพระเนื้อดินผสม มวลสารนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวทีละองค์ก็ได้นะเป็นเนื้อดินนั่นเพื่อนนะเนื้อดินแล้วก็เป็นมียัน4ตัวนั่นเพื่อนนะข้างๆนะแล้วเป็นฐาน แล้วก็เป็นรูปไก่หางพวงแบบนี้นั่นเพื่อนนะ ส่วนด้านบนก็มีอุดมวลสารนั่นเพื่อนนะชัดเจนนั่นเพื่อนนะไม่ต้อง ใส่รายละเอียดนะผมว่าชัดเจนโอเคนะเดี๋ยวขยายให้เพื่อนดูอ๋อนี่นะเพื่อนนะเพราะว่าบางที วางขยายกล้องแล้วมือผมไม่นิ่งนี่นะข้างหลัง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตาวัตโกปั๊มแบบนี้แล้วก็เขียนชื่อหลวงพ่อรวยแล้วก็มี ด้านล่างก็คือมีโค้ดมีปั๊มแบบนี้นะรวยตะโก หลวงพ่อก็คือว่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับอันนี้ก็เป็นอุดมวลสารนั่นเพื่อนนะส่วนเนื้อหาละเอียดอันนี้ก็จะเป็นรอยปาดก็จะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดมวลสารนั่นเพื่อนนะนี่นะเพื่อนนะเพื่อนจะสังเกตง่ายๆนั่นเพื่อนนะนี่องค์แรกผ่านไปบางองค์ คือว่าจะมีรอยเจิมแป้งก็คือว่า หลงลูกศิษย์นั่นแหละเพื่อนลูกศิษย์ก็บางท่านก็ เข้าไป หาท่านให้ท่าน ส่วนตัวนะบางทีก็จะไปก็จะเป็นเจิมแป้งแบบนี้นะให้หลวงพ่อก็จะเจิมแป้งให้แล้วก็ แปะแป้งข้างบนทับมวลสารอีกทีอันนี้ก็คือว่านี่นะเดี๋ยวเพื่อนๆอันไหนไปเจอแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนกันนี่ ถ้าแบบอุดมวลสารแบบนี้ก็คือว่าอุดมวลสารแบบนี้นั่นเพื่อนนะอันนี้คืออุดมวลสารหมูสารอันนี้ก็คือว่าแป้ง อุดไปอีกทีหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ก็คือว่าพิเศษแต่ราคาก็เท่ากันนั่นเพื่อนนะ นี่นะนี่มีแป้งเจิมแป้งเพราะว่าหลวงพ่อรวยท่านก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านมากจะให้ท่านมาจานบางทีลูกศิษย์ท่านเยอะนั่นเพื่อนนะท่านก็อาจจะกลัวไม่ทั่วถึงด้วยความเมตตาของท่านท่านก็จะมีแป้งของท่านเสกไว้แล้วก็จะเจิมแล้วก็อธิษฐานจิตซ้ำให้อีกรอบหนึ่งเพื่อนนะนี่นะส่วนรายละเอียดด้านหลังก็เหมือนเดิมเหมือนกันหมดนั่นเพื่อนนะ มีตาวัดมี ตาคำว่ารวยตะโกนั่นเพื่อนนะ กลับมาดูนี่เราก็ดูไปทุกองค์นะผมก็มีมาแบ่งปันนั่นเพื่อนนะแล้วเพื่อน อยากจะได้ของดีราคาถูกนั่นเพื่อนนะก็ทักมาได้เดี๋ยวคือว่าท้ายคลิปอ่ะเพื่อนกดดูตรงคำว่าดูเพิ่มเติมอ่ะกดไปปุ๊บมันจะมีไลน์มีเบอร์ไลน์เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ทุกคลิปนะถ้าผมไม่ลืมนะหรือว่าถ้าคลิปนี้คลิปไหนที่ว่าไม่มีผมลืมลงไว้เพื่อนๆก็ไปกดดู คลิปอื่นนั้นเพื่อนนะมันต้องมีลงส่วนมากผมก็จะไม่ลืมนั้นเพื่อนนะข้างหลังก็จะเป็นรอยปาดแบบนี้นั่นเพื่อนนะรอยปาดมีหมดนั่นเพื่อนนะ รอยปาดมีนะอ้าว ดูหลายๆองค์นั่นเพื่อนนะผมก็จะให้ดูมาดูนี่อีก ก็ไม่ยากเพราะว่ารุ่นนี้ถามว่ามีเก๊ไหม ตอนนี้นะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนั่นเพื่อนเพราะว่าเป็นพระหลักร้อยแล้วก็พระทำแจกแล้วก็จำนวนการจัดสร้างเยอะ เพราะฉะนั้น เซียนพระหรือว่าเซียนใหญ่ๆเขาก็จะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่แต่สำหรับผมอ่ะผมคิดว่าที่ว่าได้ผ่านท่านปลุกเสกแล้วก็เป็นวาระดีๆเพื่อนไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยทำแจกทหารน่ะเพื่อนรู้แล้วพุทธคุณคืออะไรแคล้วคลาดปลอดภัยนั้นเพื่อนนะผมถึงบอกว่า ถ้าอะไรก็ช่างไม่ใช่เฉพาะแค่หลวงพ่อรวยนั้นเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นเกจิไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณหรือว่าดังๆที่ว่าดังๆอ่ะเกจิทุกท่านหลวงพ่อพัดอย่างเงี้ย ที่ว่าทหารจะ ขออนุญาต ให้ทำวัตถุมงคลให้จัดสร้างวัตถุมงคลสักรุ่นหนึ่งเพื่อแจกจ่ายทหารเพราะฉะนั้นพุทธคุณตรงนี้เพื่อน ผมการันตีให้เลยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนั่นเพื่อนนะ แล้ววันนี้ผมก็มา คือว่าราคาบอกราคาเลยราคาเนี่ยคือว่าผมจำหน่ายที่อันนี้คือว่าคำว่าแบ่งปันของผมเนี่ยคือว่าผมให้สุดๆไปเลยครับก็คือว่า 100 บาทเพื่อนฟังไม่ผิด100 บาทก็คือเอางี้ก็ได้เพื่อน มันมีค่าส่งด้วยก็คือว่าเพื่อนๆ จะโอนหรือปลายทางคือว่า150จบเลยเพื่อนเอาฟังชัดนั่นเพื่อน ไม่ว่าจะโอนหรือปลายทาง150 บาทจบเลยนั่นเพื่อนที่อื่น จะขาย100จะขาย200หรือว่าจะขาย210อะไรอันนั้นก็แล้วแต่คือว่าผมจะบอกประจำว่าราคาพระน่ะมันไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีราคาตายตัวนั่นเพื่อนนะ มันขึ้นอยู่กับว่า จังหวะนั้นชั่วโมงนั้นหรือว่าไปได้มาเท่าไหร่ต้นทุนของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนั่นเพื่อนนะเพราะฉะนั้นผมจะพูดประจำเลยว่าพระไม่มีราคากลางขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขายนั่นเพื่อนนะ ผมถึงบอกว่าเวลาเราจะเช่าหาเพราะว่าราคานี่150 บาทนี่โอนหรือไปทางเนี่ยเพื่อน เอาไปเคลือบหรือว่าเอาไปอัดพลาสติกหรือว่ามีกรอบขนาดนี้ก็มีเพราะว่าขนาดไซส์เนี่ยเท่ากับหลวงพ่อปานเป๊ะเลยนั่นเพื่อนนะ ประมาณนั้นเลยนั่นเพื่อนนะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะเลี่ยมพลาสติกสัก100 100 กว่าบาทก็อยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนั่นเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนจิตสนใจผมก็มีพอนะพอมาแบ่งปันนั่นเพื่อนนะ รุ่นนี้นะพอมีมาแบ่งปันนะ พิมพ์ลึกๆแขนโค้งๆแบบนี้นั่นเพื่อนนะ พุทธคุณเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงเลยพุทธคุณเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะทำแจกทหารเนี่ยเพื่อนด้านหลังแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะมีอุดมวลสารมีอุดเมียน ขอโทษมีอุดมวลสารอุดแป้งเจิมแป้งนะเพื่อนนะแต่เจิมแป้งนี้ผมมีองค์เดียว องค์เดียวนะเพื่อน ส่วนนั้นก็เป็น อุดมวลสารธรรมดาอุดมวลสารที่ว่า ปลุกเสกเนี่ยนั่นเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะ คลิปนี้ก็ นี่แหละง่ายๆสั้นๆคลิปนายเทิงไม่ต้องไปฟังอะไรที่มันยาวฟังยาวแล้วมันก็จะเบื่อนั่นเพื่อนนะผมคิดว่างั้นนะผมทำอะไรก็รวบรัดตัดตอน คุยกันสักนิดนึงแล้วก็ คือว่าลักษณะเพื่อนๆก็ดูตามคลิปผมนี่นะมีตาปั๊มด้านล่างมีด้านหลัง แบบนี้นะเพื่อนนะมีอุดชนวนมวลสาร แล้วก็ รูป เขาเรียกอะไร รูปลักษณะแบบนี้ นี่นะเพื่อนนะนั่งเพื่อนๆจะเรียกว่านั่งฐานบัวหรือฐานอะไรเนี่ยเขาเรียกเป็นฐานบัวก็ได้เป็นเม็ดๆนั้นเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดพร้อมนะเพื่อนนะเพื่อนท่านใดพร้อมก็ ทักมาจองก็ได้เหมือนเดิมนะเพื่อน แต่ผมคิดว่า ราคาประมาณนี้150เนี่ยโอนหรือไปทางนั้นเพื่อนโอเคอยู่แล้วแหละเพื่อนนะได้ไปนะคล้องคอ เดินทางเวลาเดินทางหรือว่า ไปทำงานหรือว่าเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่าคนที่ว่าเดินทาง เกี่ยวกับเดินทางนั้นเพื่อนไป ทางไหนขึ้นเหนือลงใต้ก็อาราธนาท่านขึ้นคอหรือว่าจะแขวนไว้เลี่ยมก่อนได้เลี่ยมพลาสติกก็ได้เพื่อนแล้วก็เอา แขวนไว้ที่หน้ากระจกรถก็โอเคแล้วนั่นเพื่อนนะ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆง่ายๆได้ใจความแบบนี้นั่นเพื่อนนะ ท่านเพื่อนท่านไหนพร้อมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งไลน์ไว้เพื่อนก็ติดต่อมาเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ150โอนหรือไปทางก็ได้ราคาเดียวจบครับผมง่ายๆไม่ยุ่งยากนั่นเพื่อนนะคลิปนี้ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนด้วยก็ไปไหนก็ พกร่มติดสักนิดนึงนะครับผมแต่กลางวันก็ร้อนอยู่นั่นเพื่อนนะโอเคนะก็รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกับทุกท่านทุกคนนั่นเพื่อนนะก็ขอให้รวยรวยเฮงเฮงมีเงิน ใช้ไม่ขาดกระเป๋านะเพื่อนนะมีโชคมีลาภนะเพื่อนนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนขอบคุณ สำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสมาชิกใหม่หรือว่าหลงเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้ผมสักนิดนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ